สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องต้นไม้ที่เราสั่งมาจาก เฟซบุ๊ก ค่ะ เราก็จะมาดูว่าเขาจะสดและสวยขนาดไหนค่ะ นี่ก็คือต้นบอนสีเบญจรงค์ค่ะ แม่ค้าเขาก็แพ็คมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ต้นเขาจะสดและสวยมากเลยค่ะ บอนสีเบญจรงค์ก็จะเป็นบอนเก่า ดูลายของเขามีความเป็นไทยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เป็นบอนสีเบญจรงค์เหมือนกันค่ะ เราก็จะสั่งมาสองต้น ต้นหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบค่ะ บอนสีเบญจรงค์ใบเขาก็จะสวยมาก ถ้าเขาเป็นกอใหญ่ๆ เขาก็จะยิ่งมีความสวยมาก มากกว่านี้เลยค่ะ การขนส่งก็เราสั่งไปหลายวันก็จะมีเน่าไปบ้างค่ะ ก็เขาก็จะเน่าไปใบหนึ่ง เราก็จะตัดทิ้งไปค่ะ เขาก็แพ็คมาแน่นก็จะแกะช้าไปสักหน่อยค่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเขาแถมมาค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร แต่ว่าเขาก็จะมีใบด่าง ก็จะเป็นต้นไม้ที่เขาปักชำมาค่ะ บอนที่เราสั่งมาค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นบอนตู้ มาถึงเราเขาก็ต้นเขาอ่อน เขาก็จะมีเน่าไปบ้างเป็นธรรมดาค่ะ เราก็มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เขาก็จะเป็นบอนเก่า เขาก็ชื่อว่าบอนเอกราชค่ะ ต้นนี้เขาสดสวยมากเลยค่ะต้นเขาแข็ง
Rồi có
แรง
Đi nào phái trong chùa. You know.
สวยค่ะ เราก็จะตั้งเขาไว้ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ